สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ รินปูนด้วยวันนี้ก็ขุดหลุมด้วยนะครับ วันนี้ก็ รินงานนะครับงานใหญ่นะครับ ตรงนี้ครับมีแต่ รากไม้นะครับ หลุมก็ หลุมก็ไม่เล็กนะครับ
หาแทงปูนเนาะ
ค่อนข้างจะเดินลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูหลุมนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ก็หลุมนะครับ หลุม อันนี้ก็หลุมนะครับ นี่ครับหลุมหนึ่งนะครับ เราก็มาเจอหลุมนะครับ นี่ครับ หลุมที่ผมขุดนะครับเรามาเจอตอไม้นะครับทั้งตอเลยนะครับ เดินมาฝั่งนี้นะครับ แปดหลุมนะครับวันนี้นะครับ ที่ผมทำนะครับขุดหลุมนะครับ ก็ที่เทไปก็ ไม่รู้ว่ากี่หลุมนะครับ วันนี้ก็เทด้วยนะครับ ขุดหลุมด้วยนะครับไปในตัวนะครับ แล้วก็เร่งนะครับรีบนะครับ อยากให้รู้ว่าเสร็จเร็วนะครับ รู้ว่าเสร็จเร็วก็พี่โนก็จะได้มาวิ่งนะครับ เราก็จะได้ปล่อยนะครับ บุญหลง ฮัลโหล หลงก็วิ่งตามนะครับ วิ่งหานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ เป็นประตูนะครับ เดินเข้าเดินออกได้นะครับ ก็บุญหลงมา เล่นกับน้องนะครับ นี่ครับ บุญหลงมาเล่นกับน้องนะครับ หนูดีนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็สี่โมงแล้วนะครับ บนลงก็มาหาน้องนะครับนี่ ฝั่งนู้นนะครับไม่รู้เขาทำอะไรนะครับเขาเรียกกินส้มตำนะครับเราก็จะไปนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ